แล้วก็ที่สตูลตอนนี้คุณผู้ชมเกาะเล็กเกาะใหญ่น้อยต่างๆตอนนี้พร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้แล้วไปดูว่าความงามแต่ละเกาะตอนนี้น่าเที่ยวขนาดไหนครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวเริ่มเข้าไปกันแล้วแต่ว่ายังถือว่ายังไม่แน่นขนาดจนเกินไปถ้าใครอยากจะไปท่องเที่ยวฉวยโอกาสตอนนี้ไปได้เลยนะครับจะได้ไม่มีใครแบบว่ารกเฟรมจนเกินไปถ้าหากเข้าไปถ่ายรูปกันตอนนี้ที่สตูลนะครับเกาะไข่เกาะหินซ้อนเกาะราวีเกาะหลีเป๊ะทุกอย่างหลังจากที่มีการปิดพักมานานก็กลับมาฟื้นตัวนะครับเตรียมเปิดรับการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ท่านผู้ว่าครับนายเอกรัฐหลีเซนเนี่ยลงไปตรวจสอบเรื่องของความเรียบร้อยความพร้อมต่างๆนะครับเพื่อจะให้นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยได้ปลอดภัยแล้วก็ท่องเที่ยวกันอย่างถูกมาตรการด้วยเดี๋ยวฟังเสียงว่าขอความร่วมมือยังไงบ้าง
ค่ะ
ในการที่จะช่วยกันกำกับให้เป็นไปตามมาตรฐานการปฏิบัติที่เราวางไว้ และให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย กรอบของพรกฉุกเฉิน และข้อกำหนดที่ออกตามพรบฉุกเฉินในเรื่องต่างๆ การกินอาหารทำอย่างไร รวมถึงการมาให้ความรู้องค์ความรู้ในเรื่องของการสร้างมาตรฐานของ ร้านค้า ผู้ประกอบการรีสอร์ทร้านอาหารต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นให้มากขึ้น
นะครับการท่องเที่ยวมีกฎเกณฑ์นิดนึงนะครับว่าไปถึงต้องสแกน QR code เพื่อกรอกต้นทางที่มาแล้วก็ที่ไปและทุกคนต้องมีวัคซีนมาแล้ว2เข็มทุกยี่ห้อครับหรือว่าถ้าเป็น1เข็มก็เป็นยี่ห้อที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นรับรองเท่านั้นแต่ว่าถ้ายังไม่ได้รับวัคซีนมาก่อนนะครับก็ต้องตรวจ ATK ที่บริเวณท่าเทียบเรือปากบาราก่อนได้มีค่าใช้จ่ายนะครับคิดตังก็คนละ400 บาทเป็นค่าตรวจ ATK ครับ
เห็นแล้วอยากจะเก็บกระเป๋าไปที่สตูลเลยนะคะเอาละค่ะส่วนที่หมู่เกาะอีกแห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่เกาะราวีในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาที่จังหวัดสตูลนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือตัวบ่างค่ะที่อาศัยอยู่บริเวณหน่วยพิทักษ์หาดทรายรีนะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวค่ะบรรดาผู้สื่อข่าวแล้วก็ไกด์ที่นำเที่ยวด้วยกันบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นเมื่อไปเที่ยวที่เกาะแห่งนี้นะคะ
ตามพื้นที่ที่ว่า ป่าโล่งๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยเห็นเพราะเขาเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าทึบ ป่าที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตรงนั้น เวลาเราจะเห็นเขาเนี่ยเขาจะร่อนเขาไม่บินนะครับสัตว์ชนิดนี้ก็ไม่บิน เขาจะร่อนเขาขึ้นจากที่สูงร่อนลงมาที่ต่ำแล้วก็ไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้น
คือนักท่องเที่ยวมาก็จะเห็นครับเพราะว่าเป็น สัตว์ประจำถิ่นเนาะ ครับจะอยู่บินร่อนอยู่แถวนี้ทุกวันครับทุกวันเลยครับเนาะตอนนี้มันมีอยู่ประมาณที่เห็นเนาะประมาณ 5-6 ตัวประมาณนี้นะครับ จะบินร่อนให้นักท่องเที่ยวได้รับชมอยู่แถวนี้นะครับ ส่วนกลางคืนก็พักอยู่แถวนี้กลางวันก็จะบินร่อนไปร่อนมา
ค่ะก็ถือว่าเป็นสัตว์ค่อนข้างขี้อายนะคะสำหรับบางนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นผู้ต้อนรับจากทางเจ้าหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่เข้าไปเห็นก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตื่นเต้นกันด้วยละค่ะสำหรับบ่างนะคะในพื้นที่ทางภาคใต้ก็จะเรียกว่าฮุงจงหรือว่าผจงค่ะก็เป็นอีกความน่ารักที่เก็บมาให้ได้ชมกันนะคะสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะแก่งของจังหวัดสตูลค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับตอนที่ผมไปภาคใต้ปีที่แล้วไปเที่ยวหลายเกาะตอนนั้นโควิดนะคือขึ้นไปบนเกาะแทบจะมีผมอยู่คนเดียวหรือ2คนแล้วก็แทบไม่มีคนอื่นเลยนะฮะแต่ตอนนี้พอเห็นนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาเอาแหละคิดว่าความคึกคักที่กลับมาแบบนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการก็หวังว่าจะได้รายได้กลับมาจากการขายและก็บริการนักท่องเที่ยวกัน
ค่ะ อุ้ยปิดไปเป็นปีแบบนี้นะคะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติน่าจะฟื้นตัวเข้าไปใหญ่เลยนะคะน่าจะเป็นโอกาสที่หลายๆคนที่จะได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวชมธรรมชาติกันค่ะ
ใช่